แซบสะออนที่เมืองพิษณุโลกวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรีวิวร้านอาหารแห่งหนึ่งครับแค่ชื่อร้านก็แซบแล้วครับคุณผู้ชมตามพวกเรามาเลยครับร้านอาหารอีสานกูกลัวเมีย
สวัสดีค่ะพี่ต่ายค่ะที่นี่ร้านกูกลัวเมียค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะถนนชัยยานุภาพนะคะก่อนถึงวัดจันทร์ตะวันตกค่ะที่ร้านกูกลัวเมียที่นี่จะเปิดอยู่ที่ สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มของทุกวันค่ะร้านจะหยุดทุกวันอังคารค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์อีสานวาไรตี้ค่ะมีอาหารที่หลากหลายนะคะเมนูแนะนำของเรานะคะก็จะเป็นตำถาดนะคะตำถาดจะเป็นน้ำปลาร้าของเราที่ปรุงเองทุกอย่างและทุกขั้นตอนแล้วก็จะเป็นอาหารตามสั่งทุกอย่างลาบจะเป็นลาบอีสานนะคะไก่หมุนตามด้วยสูตรของเราทางร้านนะคะตามด้วยคอหมูย่างไส้ย่างแล้วก็เป็นพวกจิ้มจุ่มสุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกเชิญมาแวะที่ร้านกูกลัวเมียได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงหรือในจังหวัดพิษณุโลกมาที่ร้านเราได้เลยนะคะเปิดทุกวันค่ะปิดวันอังคารวันเดียวนะคะสนใจสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ห้า หก เจ็ด ค่ะหรือ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก เก้า สี่ สอง สาม แปด ค่ะ Facebook นะคะ Facebook เปิดไปที่เพจเพจร้านชื่อร้านกูกลัวเมียค่ะร้านเราจะเปิดรับชัยชนะด้วยนะคะลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะสามารถเข้าไปที่ ไลน์ แมน หรือ Food Panda หรือว่า Grab ได้หมดทั้งสามช่องทางนะคะแล้วเรามาเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Big Map Review.